สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะเนาะ เอามื้อนี้แม่ครัวคือใส่แว่นตา <laughs> พี่น้องจ้องโทรศัพท์อะไรก็จะ อ่า ตาก็รู้สึกว่าสิบ่ บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็เลยใส่แว่นตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้องโทรศัพท์ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นน้ำตาไหลออกมา อ่ะก็เลยอ่า ใส่แว่นจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันที่ เก้าละบ่พี่น้อง เอาวันที่เก้าไว้เถอะ เอาเลขออกสิออกไว้ไว้นี่ตัวกระสนะ อ้าวคือหอดวันที่เก้าไว้แถบัดนี้ เช้าวันที่เก้าพฤษภาคมหกเจ็ด นี่ผู้ใดฝันดีไปนอแต่ว่าเมื่อคืนนี้แม่ครัวฝันอยู่เด้อพี่น้อง ฝันดีดี ฝันว่าหยังแต่ว่าสิบ่ทันได้ตีเป็นเลขเพราะว่าเลขก็บ่ทันเฮ็ด แม่ครัวฝันว่าหยังติ แม่ครัวนี่ฝันว่าไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดมาไว้ท่าหมู่ แกงพร้อมนี่พี่น้องแกงโอ้ยอันเก็บ เว้าเรื่องความฝันบ่ทันแล้ว แม่ครัวไปเก็บเห็ดจักเห็ดปวกเห็ดดินเห็ดนาแลพี่น้อง เจ็บมาแล้วมาแกงเด้แม่ครัวนี่แกง แกงละบาดนี้ หาพระเขาจักเป็นหยังดอกเนี่ยกินหลายๆอย่างหาไปยาวๆเต็มเดินบ้าน ไทยนึงล่ะไปเก็บเห็ดมาเจ็ดแปดคนไทย เอฟ ซี เฮานี่ล่ะ เจ็ดแปดคนละมามานั่งกิน กินพระเขาเฮากินไฟเดียวกันเด้อมาบ่ทันครบว่าซั่นแม่ครัวว่า กินมากินเครื่องนึงเครื่องนึงยังคันมีผู้มากินพี่น้องหาไปยาวๆนั่น ห่วยคันตามที่แม่ครัวคิดว่าคันแม่ครัวสรุปเลขนี่ติโอ้ยสิให้ เอฟ ซี ทุ่มคักๆอยู่ อันนี้แม่ครัวพันบ่ทันได้สรุปเลขแต่ว่ามีเลขอยู่ในใจอยู่ หางบ่ทันสรุป เฮาก็รอเบิ่งหลายๆคนที่จะเข้ามาคือกันเนาะค่ะเฮาเฮาสิเก่งผู้เดียวบ่ได้เพราะว่าตัวเลขแนวทางของแม่ครัวนี่เกิด เกิดใหม่ไงรุ่นเพิ่น แบบมาสิมาเก่งผู้เดียวเป็นไปบ่ได้พี่น้องเฮาต้องรออาจารย์ผู้เพิ่นใหญ่กว่าเฮาผู้เพิ่น อ่าหามาก่อนเฮา คือบางที่อาจารย์คือคือพร้อมเฮาก็ตามแต่ว่าอาจารย์ผู้เพิ่นเก่งกว่าเฮาก็บ่ทันได้หลุดจักเที่ยก็มีจังซี่นะเฮาก็ต้องรอการที่ประกบกันเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวเพิ่งจะเกิดสิมาเก่งมันเป็นไปบ่เก่งไปผู้เดียวเก่งไปบ่ได้พี่น้องเฮาต้องเก่งนำกันหลายๆคน หลักการที่อ่าพิจารณาเลขคือกัน พิจารณาแนวทางคือกัน กะซันแม่ครัวสิให้ลงบ่ลงอาจารย์ได้มากก็ลงเฮามาพิจารณาซอยกันคุยกันพี่น้อง คุยกันว่าเป็นตาเดินบ่เป็นตามาบ่ เพิ่นสิว่าเฮ็ดเฮียนผู้เดียวมันบ่ได้ไม้งาม ต้องเฮ็ดหลายๆคนเพิ่นว่า ผู้หนึ่งมาตีผู้หนึ่งเฮ็ดมันจังได้เฮียนหลังงามเพิ่นว่าเนาะพี่น้องไปบ้านนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางคือเก่าไปใส่กับบ่มุมตัวเลขแนวทางล่ะพิจารณาซอยกันคือเก่าล่ะเฮา คือจังเจ๊ไม่ประสงค์ออกนามนี่เดินมาดีๆจากงวดตั้งแต่ปีใหม่พี่น้อง ตั้งแต่ปีใหม่พุ่น ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพุ่น หลุดพี่น้องงวดที่ผ่านมา <coughs> เอาเพิ่นบ่เคยหลุดจักเทียเพิ่นก็ยังหลุด คือกันกับอ่า คือกันกับอัน หลักสิบล่างหั่นน่ะหลุดสองงวดแล้วแม่ครัวบ่ทันเอามาลงเด้อพี่น้องเด้อแม่ครัวบ่เอามาลงเด้อ รอเฮ็ดเบิ่งให้มันเข้าๆหลายๆงวดซะก่อนเฮาจังเอามาลงใหม่คันรอมันเข้าก่อน แต่ว่าเจ๊บ่ประสงค์ออกนามนี่เพิ่งจะหลุดเด้อพี่น้องเด้อหัวกะสิหลุด มาต่องวดนี่สิเป็นจังได <coughs> แม่ครัวเคยจับของเรามาใส่กันกับของแม่ครัว อันนี้ก็เคยถืกแล้วมาเนาะค่ะเนาะเคยถืกมาแล้วสองสามงวดแล้วจับมาใส่กัน เพราะว่าแม่ครัวก็เพิ่งจะเฮ็ดคลิปเนาะค่ะก็สังเกตเบิ่งว่าตัวใดหลุดตัวใดบ่หลุด ตัวใดบ่หลุดเฮามาจับใส่ของเฮาเบิ่งจับของผู้โน้นผู้นี้ใส่กันเบิ่งอาจารย์โน่นนี่นั่นใส่กันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ครัวกับโอ้ยกระจักสิให้แม่ครัววางใดแม่ทุแม่ครัวหัวกะมามื้อวานนี่เนาะค่ะพี่น้อง ก็ต้องอาศัยพี่น้องแล้วก็อาศัยอาจารย์หลายๆอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ๊ไม่ประสงค์ออกนาม อันนี้ให้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเข้ามาดีๆหัวกระลุดมา ต้องเข้าอีกงวดนี้ ของเจ๊ไม่ประสงค์ออกนามไปเบิ่งตัวเลขค่ะพี่น้อง นี่ค่ะงวดที่ผ่านมา เจ๊ไม่ประสงค์ออกนามหลุดเนาะค่ะ <coughs> งวดที่ผ่านมา งวดก้อนๆของเพิ่นได้เก้ากับหนึ่งเด้พี่น้องเก้ากับหนึ่งไปเข้าที่เก้าแปดส้นกันกับของแม่ครัวงวดที่ผ่านมาวางหันของเพิ่นบ่ส้นกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ส้นแต่ว่าหังจับคู่เข้ากันได้เด้อพี่น้องถ้าพูดถึงว่า ถ้าบ่ส้นนี่ของเจไม่ประสงค์ออกนามนี่คันของเพิ่นบ่หลุดเมื่อกี้นี่ ถือที่พี่น้องคันสมมุติว่าของเพิ่นมีหนึ่งนี่ ให้เฮาถือแต่ว่าถือก็เสียไปไว้หลักหลักสิหลักหน่วยคือเก่าเพราะว่าของแม่ครัวเพิ่นสิจับมันอยู่หลักสิบเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยก็สิอยู่เป็นตัวกลับคือเก่า เอ้า รอบนี้เฮามาเบิ่งกันว่า <coughs> เจ๊บ่ประสงค์ออกนามนี่สลุดฮือจะเดิน มาเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันเนาะพี่น้อง อย่าลืมว่าของเจ๊ไม่ประสงค์ออกนามนี่บนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าเอาไปใส่ล่าง เพราะว่าของเพิ่นเป็นสายบน เกียบบ่สุดพี่น้อง อัน <coughs> สภาพพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาพี่น้อง อ่านในคอมเมนต์ว่ามันเจ้าของเขียนถือ อยู่ในหน้าคอนเทนต์เพิ่นว่าอ้าว <coughs> คือเขียนถืออยู่พะนะ ไม่ต้องถามตาม อย่างเดียวไม่ต้องถาม อย่างเดียวมันขาดที่ตามพี่น้องโอ้ยขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง ต่ออามอตาม ไม่ต้องถามตามอย่างเดียว พ่อว่าพี่น้องคอมเมนต์เขามาเอาบัดอยู่หน้าคอนเทนต์คือถือ แม่ครัวมาคนเบิ่งตัวนี้อ้าว <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยของ อาจารย์ไม่ต้องถามตามอย่างเดียวนี่ แม่ครัวหลงใส่ลืมใส่ตาม เอาเพิ่นวิ่งบนอันนี้น่าติดตามเดินมาเงาแล้วเด้อพี่น้องเด้อแม่ครัวจังเอามาลงเพิ่นพิจารณาแล้วเรียบร้อยตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันแม่นรอบเอามาลงมันสิเป็นจังไดเฮากับพิจารณาซอยกันเด้อค่ะเป็นได้ที่หน่วยสิบแต่ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างของเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ไม่ต้องถามตามอย่างเดียว เอาแก้ที่หลังอีกแล้วบ่ผิดบ่แม่นแม่ครัวเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้ขออนุญาตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ๊ไม่ประสงค์ออกนามนี่ของเพิ่นเป็นสายบนเด้อพี่น้องเด้อ ของเพิ่นเป็นสายบน คันลงล่างถือว่าผิด คือกันกับของแม่ครัวบางหันละ ไปลักหน่วยถือว่าผิด งวดที่แล้วผิดของเพิ่นเขามาดีๆพี่น้องเขามาตั้งว่าหลายงวดละเด้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดงวดพี่น้องตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง รอบนี้ของเจ๊ไม่ประสงค์ออกนาม วิ่งบน เป็นจั่งใดอีกเนาะ ศูนย์นี่คือมาหลายแท้เนาะศูนย์นี่เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง สำหรับเจ๊บ่ประสงค์ออกนามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของเพิ่นเดินมาดีๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ รอบนี้มาหลุดหลุดรอบเดียวเด้อค่ะพี่น้อง หลุดรอบเดียว <coughs> เจ็ดงวด ที่แม่ครัวเอามาลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะหลุดรอบนี้ รอบนี้สิเป็นจังไหนอ่ะพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้เถอะเบิงสำหรับเจ๊ไม่ประสงค์ออกนามจะเดินต่อหรือไม่เนาะค่ะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะมักกะจัดบ่มักกะทัดไปทุกอย่างเป็นแค่แนวทางพิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะแม่ครัวสิได้ฝากไปตอบอ่า อ่าคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องอ่ะแม่ครัวตอบสายอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สายอยู่อะค่ะเพราะว่าเฮ็ดงานหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ครัวคนเดียวเฮ็ดงานหลายอย่างอ่ะ พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ